มีเรื่องราวของชาวบ้านในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับได้เดินทางไปแจ้งความจากกรณีที่ได้นำเงินเนี่ยไปให้กับเจ้าวาดวัดดังในอำเภอยางตลาดเพื่อทำการปัดรังควานนะครับแต่ปรากฏว่าถูกเจ้าวาดรูปนี้หอบเงินหลบหนีไปตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาติดตามเรื่องราวทั้งหมดพร้อมกันได้ใน ชินแชร์ทุกกลโกงโกงที่ไหนเราไปที่นั่นในชินสแกนโกงครับ ชายวัย สามสิบเจ็ด ปีชาวบ้านในจังหวัดกาฬสินธุ์เปิดเผยเรื่องราวกับผู้สื่อข่าวกรณีถูกพระสงฆ์วัย ห้าสิบสี่ ปีซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดดังแห่งหนึ่งในอำเภอยางตลาดใช้กลอุบายให้นำเงินไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์เพื่อให้เกิดโชคลาภจนทำให้เขาเสียทรัพย์ไปกว่า เจ็ดแสน บาทและยังมีแหวนทองคำหนักหนึ่งสลึงหนึ่งวงหายไปด้วยโดยหลังจากนำทรัพย์สินทั้งหมดฝากให้กับพระทำพิธีไปนั้นวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ไม่สามารถติดต่อกันได้อีกเลยก่อนจะทราบภายหลังว่าได้มีการหอบทรัพย์สินของลูกศิษย์หนีออกจากวัดไปเป็นที่เรียบร้อยขณะที่พระลูกวัดให้ข้อมูลว่าเจ้าวาดท่านนี้เข้ามาจำวัดที่นี่อยู่นานกว่าสิบปีแล้วและเป็นที่เคารพนับถือของญาติโยมในหมู่บ้านจำนวนมากจึงไม่แน่ใจว่าเหตุใดถึงทำพิธีกรรมแบบนี้กับลูกศิษย์ที่ให้ความเคารพนับถือและศรัทธา
ช่วงเข้าไปแรกๆก็เข้าไปอาบน้ำมนต์เฉยๆครับก็ไม่มีอะไรก็ไปดูดวงอาบน้ำมนต์เป็นเรื่องปกติครับช่วงหลังๆมา เริ่มมีการบอกว่า เออเราเคราะห์ไม่ดีนะ เอออยากให้ธุรกิจดีขึ้นไหมล่ะถ้าอยากให้ดีขึ้นก็ให้เอาเงิน ให้เอาเงินสดเข้ามาสวดเสริมดวงครับแล้วก็ประมาณ สิบห้าวันสามสิบวันจะคืนให้แล้วช่วงแรกๆเนี่ยก็คือได้คืนเต็มจำนวนเป็นเรื่องเราก็เลยเชื่อใจครับว่า เอ่อว่าเงินที่เราเข้าไปเนี่ยเราจะได้คืน แล้วพอไปไปมาๆสักสามสี่เดือนก็เริ่มเรียกเงินก้อนใหญ่ขึ้น แล้วก็เริ่มไม่ค่อยคืนแบบว่าเข้าไปสองสามครั้งเอาคืนหนึ่งครั้งมันมันเงินมันก็เลยทบๆกันมันก็เลยกลายเป็นเยอะขึ้นเรื่อยๆครับอยากให้จับคนผิดเข้ามารับโทษครับแล้วก็ไม่อยากให้เขาไปทำกับคนอื่นได้ต่อได้อีกครับ
พฤติกรรมของพระรูปนี้นะครับก็จะมีการทักชาวบ้านบ้างว่าเคราะห์ไม่ดีตอนแรกก็จะให้อาบน้ำมนต์แต่ตอนหลังเนี่ยเสนอบอกว่าให้เอาเงินมาทำการปัดรังควานที่วัดใช้เวลาทำพิธีปัดรังควานอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับตอนแรกในผู้เสียหายก็เอาเงินไปให้ปัดรังควานแล้วก็ได้เงินกลับคืนมาจริงๆ แต่ระยะหลังเนี่ยก็เอาเงินกลับคืนไปในจำนวนที่มากกว่าเดิมนะครับคราวนี้เนี่ย คืนมาไม่ครบจำนวนนะครับและเจ้าวาดก็บอกว่าจะต้องเอาเงินเนี่ยมาปัดรังควานเรื่อยๆสุดท้ายนะครับเริ่มมีการพบความผิดปกติหลายประการนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของเจ้าวาดเองเรื่องของเงินเองก็ดีแล้วก็เรื่องของศิษย์หลายคนที่มีการพูดคุยกันในกลุ่มเนี่ยแหละฮะจนสุดท้ายเนี่ยพบว่าพระรูปนี้ก็หอบเงินเนี่ยหลบหนีไปแล้วครับ เบื้องต้นชาวบ้านให้ข้อมูลว่ามีบรรดาลูกศิษย์ที่ได้รับความเสียหายกว่า สิบ คน คิดมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท โดยบางรายได้เดินทางไปแจ้งความไว้ที่สภ.ยางตลาดในข้อหาฉ้อโกงและลักทรัพย์เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ยังไม่มีใครที่จะสามารถติดต่อกับเจ้าวาดรูปนี้ได้เลยนะครับ และก็ชาวบ้านที่ได้รับความเสียหายหรือว่าอดีตลูกศิษย์เนี่ยเขาฝากวอนให้ตำรวจช่วยติดตามตัวมาเพื่อที่จะทำการคืนเงินให้ก็ดี หรือว่ามีการเจรจาต่างๆ ได้ก็ดีนะฮะ หลังจากนี้ก็จะต้องติดตามกันต่อไปด้วย วันนี้ขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากแบรนด์ Warrix ด้วยนะครับ และถ้าใครมีเรื่องราวร้องทุกข์ถูกโกง ส่งมาได้ทางเพจข่าว เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม แล้วเราจะแฉทุกกลโกงในชินสแกนโกงครับ